นะ
มันไม่มีไฟ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
แม่เข้ามาดูหน่อย
ที่ไหนคะ มากินข้าวปุ้นนำกัน
ไม่มีไฟ
ย่าเอาผักมาให้ มะเขือ ย่าเอามาให้ บางนึงนี่จ้ะ ข้าวปุ้นแม่เทพเฮ็ด
ข้าวปุ้น
หนูกินไหม
ของแม่ ให้กิน
เน่ๆป้อนเขาป้อนยาไปแล้ว คุณตาเป็นอะไรนะที่เมื่อวานที่หนูไปอ่ะคุณตาเป็นอะไรนะคะ
เจ็บ เจ็บ เจ็บอันค่ะ
คุณตาเจ็บขาเหรอ หนูเป็นไงมั่งหนูบอกป้าป้านานาสิวันนี้อาการหนูเป็นยังไงคะ
เจ็บดีไปค่ะ
ฮะ
เจ็บดีไปค่ะ
หนูเจ็บอีปี <laughs> หนูหายยังคะ
ยังไม่ได้หาอยู่
ดีขึ้นไหมคะ
ไม่ดีขึ้น
โอ้ย หนูดีขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ดีขึ้นแล้วค่ะ
อีปีหนูไม่มีเลือดแล้วค่ะแต่หนูยังเจ็บอยู่บอกป้าป้านานาสะดวก
แม่มีดอกอย่าง
อันนี้ผักบุ้งจ้ะผักบุ้งย่าเอามาให้พวกพี่น้อง เย้
นี่ยัง
ตะหน่อยที่ผัดมือแรง
แม่
อันนี้บักถั่วอันนี้บักเขีย
ยัง บักถั่วที่ลุงปลูกไว้เมื่อคืนเหรอ
ใช่เหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้อะไร
บักเขีย
มันไม่ใช่มันโตอะไร
บักเขีย
ไม่ใช่
บักเขียพออันนี้ผักซี่
นี่ผักซี่
มาจ้าพี่น้อง
ผักปุ้นแก้วค่ะ
เอิญป้าป้านานากินข้าวปุ้นน้ำแม่จ๋าได้ไหม
อีหยังค่ะ
กินข้าวปุ้นน้ำแม่จ๋าจ้า
มีด้วยจ้า อีหยังจ้า
อาจ้าพี่น้อง
อีหยังจ้า อีหยัง อีหยังจ้าแม่
ผักบุ้งจ้ะ
นี่ผักบุ้ง นี่ผักบุ้งนะจ้า
ใช่ค่ะ
แม่ผักบุ้งเหมือนกันเลยชิมมอง แม่มีอะไรซื้อไว้ก่อน
จ้ะ
นี่นะจ๊ะ ผักบุ้งโตไง
บักทั่ว อันนี้บักทั่ว
ไอ้ดีเอียง
บักทั่ว
บักทั่ว มัน
น้ำยาคือแกงเขียวหวาน
บักทั่ว
อีหยังกับอันนั้นอ่ะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ ค่ะผักบุ้ง นี่ผักบุ้ง อันนี้ยัง
บักทั่ว
บักทั่วอีหยัง กระบอกฮือ
บักทั่วฝักยาว
บักทั่ว
ขอจากอันเนี้ยจ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของตาน้อย
นี่ ของตาน้อยกับของไผ
กับของ แพ้ว นี่กับ นี่ของ อีเมล
ของน้องเนเน่ อย่าว่าอีมันบ่ดีเด้อ
ของอีเมล ของน้อย ของแมว
จ้า
ของแมวของแมวของแมว ของแมว เขาแนว เขาแนวเขาแนว ต่อย ไปกับหา
เด็กน้อย ไปเล่นนำหมู่ก็ได้นำหมู่
แม่ดูนี่
อย่าทำค่ะลูก
แม่ผมเป็นหล่อเลยแม่ดูนี่
จ้า
ผมหล่อเลย
เอาวางไว้ค่ะลูกของ
แม่ดูนี่
จ้าแม่เห็นแล้วจ้าเอาวางไว้ค่ะ
แม่เราจะทำให้ดูนะแม่ดูนี่
จ้าจ้า
แม่มันหล่นลงมา แม่มันหล่นลงมาตกตรงนี้
ข้าวปุ้นแม่เทพเอามาให้
แม่เอานี่วะ แม่กินนี่เข้าไปด้วย
มันอันน้อยเอาอันใหญ่ๆมา
เอา ใหญ่ๆ มันเข้าตาที่เลย
ตะหน่อยแบบ เอาของ มาขาย ขอบคุณค่ะ
หนูจะเอาตัวเล็กๆ
อย่ากัดเดี๋ยวเจ็บฟัน
แม่นี่ของแม่ แม่มันตัวใหญ่สูงมาก เนี่ย อายุ
จินตนาการของเด็กน้อย เฮ็ดไป
อายุ แต่จิว แม่หลาบอกว่าแต่จิว
เลี้ยงลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เขากล้าแสดงออก ถ้าเขาเฮ็ดผิดก็บอกเขาว่ามันบ่แม่นถ้าเขาเฮ็ดถูกก็ ชมเขาแหน่จักหน่อย นะจ๊ะพี่น้อง
Thank you.
เลี้ยงลูกเลี้ยงให้คือเป็นหมู่แหม ให้เขากล้าปรึกษาเราซุเรื่อง
Thank you.
บ่แม่นว่าอิหยังก็ ขู่อิหยังก็ตะคอกใส่ลูกเดะบ่แม่นเดะพี่น้อง
Thank you.
ยิ่งเราตะคอกใส่เขาแล้วเขาแฮ่งสิบ่กล้าเว้ากับเราเขาสิบ่กล้าเปิดเผยนำเรา
Thank you.
บ่ว่าสิเรื่องหยังก็ช่าง
Thank you.
โอ๊ย อันนี้มันดำ
นี่มันดำบอก
จ้า
ใส่ตรงนี้เนาะ
พอแล้ว
ใส่ตรงนี้
กินบ่เบิด
เบิด เอาไว้วะ
เนเน่นี่เป็นเด็กกล้าแสดงออก
Thank you Thank you ก่อน แม่ thank you ก่อน
Thank you
เอา
เนเน่ เนเน่จ๋า
จ้า แม่ แม่จ๋า
พอแล้วค่ะลูก
แม่ใส่
พอ แม่กินบ่เบิดพอ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เก็บไว้นะคะ
ไปส่ง แพร่คนนะ
ฮะ
ไปส่ง แพร่แล้วนะ
นี่นี่
แม่ดูนี่ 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 แม่นะหันหน้าไปดู แม่ดูนี่
เห็นแล้ว
แม่ดูนี่
เห็นแล้ว
ผมทำไมเป็นแบบนี้ แม่ถอดออกให้หน่อย จะไม่มีเสียงมั้ง อย่าร้อน มา
อากาศก็เริ่มเย็นอีกแล้วพี่น้อง เก็บไว้ อาบน้ำอยู่แต่มื้อเช้า ก็หนาว แต่ว่าล้างหน้าแปรงฟันอยู่หรอก
แม่ สบู่มันจะใส แม่สบู่มันจะใส
มันเบิดบ่ ถ่านมันเบิดหือจั่งใดหืออิหยัง
มันจะ มัน
ออกมาจากบ้านย่าก็เฮ็ดเวียกเลย
อันตราย แม่มันบอก
วินหน้า2มื้อแล้วพี่น้องจักเป็นอิหยัง3มื้อบ่แม่น2มื้อ3มื้อนี้
เจ็บ
เป็นตะเกียวกับโรควินจักเป็นอิหยัง
แม่อยากรู้ แม่มันเจ็บ
พักผ่อนบ่เพียงพอเฮ็ดใด กินบ่เบิด ที่อาบน้ำให้เนเน่ตะเวน เพราะว่าอากาศมันเย็น
แม่ไปใส่น้ำให้หน่อยเนี่ย
ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
แม่หน่อยอยากใส่ลูกโป่งใส่น้ำ
ลูกโป่งอยู่ไสลูก